ด่วนรัฐประกาศข่าวดี แจกของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชน รีบลงทะเบียนรับสิทธิ์ฟรี ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 มกราคม 2566 สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ โดยข่าวนี้ก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาจากเพจ Facebook รัชดาธนาดิเรกรองโฆษกรัฐบาลด้วยนะคะ ซึ่งทางเพจก็ได้โพสต์ข้อความไว้ว่า กรมการแพทย์แผนไทย มอบยาฟ้าทลายโจรฟรี 6,700 ชุด ลงทะเบียนผ่านไลน์ฟ้าเฟิร์สเอดตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 มกราคม 2566 กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก ร่วมกับบริษัทผู้ผลิตยาฟ้าทลายโจร เตรียมส่งมอบฟ้าทลายโจร 6,700 ชุดฟรี ให้แก่ประชาชนผู้ที่มีความเสี่ยงสูงจากการสัมผัสผู้ป่วยโควิด -19 สามารถแจ้งความประสงค์รับฟ้าทลายโจรได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ผ่านช่องทางไลน์ฟ้าเฟิร์สเอดตั้งแต่วันที่ 20 ธันวาคม 2565 ถึงวันที่ 31 มกราคม 2566 เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชน หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับบริการทางการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก สามารถสอบถามได้ที่เบอร์สายด่วน 0 6 3 2 6 7 4 1 5 4 หรือ Facebook กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก ด้านคุณหมอธีรวัฒน์เหมจุฑาก็ได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการทานฟ้าทลายโจรไว้ดังนี้ ทานฟ้าทลายโจรตามที่กระทรวงสาธารณสุขอย.แนะนำต้องเริ่มทานเมื่อมีอาการเลยเช่นเดียวกับยาต้านไวรัสทุกชนิด และแต่ละยี่ห้อจะกินต่างกันขึ้นอยู่กับตัวออกฤทธิ์มีมากน้อยเท่าใด ข้อควรระวัง ATK ขึ้น 2 ขีดช้าหรือไม่ขึ้นได้ แม้แต่อย.สหรัฐเองก็ประกาศเตือนเช่นกัน และเมื่อเหลือขีดเดียวแล้วยังมีเชื้อแพร่ได้ ทางห้องปฏิบัติการของเราพบว่า แม้แต่เหลือขีดเดียวยังมีปริมาณไวรัสมากพอควรเช่นเดียวกับรายงานต่างประเทศ ถ้าเป็นและอาการหายแล้วเหลือขีดเดียวแล้วยังใส่หน้ากากทานข้าวคนเดียวต่ออีก 2-3 วันก็ไม่เสียหาย คุณหมอธีรวัฒน์เหมจุฑากล่าวนะคะสำหรับคลิปนี้ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ